คลิปนี้ผมจะใช้น้ำหมักมูลสุกรในการฉีดพ่นกับมันสำปะหลัง สูตรนี้ผมอยากแนะนำนะครับ ในช่วงที่ปุ๋ยเคมีแพง เราอาจจะต้องหาวิธีลดการใช้ปุ๋ยเคมีทางดินลงให้เยอะ แล้ววิธีนี้ก็สามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้เยอะ หรือบางท่านที่มีทุนน้อย อาจจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยก็ได้ ถ้าใช้สูตรนี้แล้วฉีดบ่อยๆ สามารถใช้น้ำหมักมูลสุกรเนี่ยฉีดพ่นบ่อยๆแทนการใช้ปุ๋ยเคมีได้ โดยผลลัพธ์จะไปในทิศทางที่ดี หรืออาจจะดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวด้วยซ้ำไปซึ่งท่านที่ยังไม่แน่ใจในข้อมูลที่ผมเล่าเนี่ยท่านอาจจะต้องหาข้อมูลจากการทำการทดลองของคณะอาจารย์ที่ทำการศึกษาจากคณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ลองศึกษาดูนะครับ ผมเองก็ศึกษาจากข้อมูลนั้นเหมือนกัน แล้วเอาไปใช้งานดูถือว่าใช้ได้ดีทีเดียว ต้นมันจะใหญ่ มีใบที่เขียว เจริญเติบโตได้เร็วมาก และที่สำคัญคือไม่ค่อยมีแมลงหรือเพลี้ยเข้ามารบกวน ซึ่งจะทำให้ผลผลิตออกมาในทิศทางที่ดีทีเดียวนะ ผลผลิตจะดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวด้วยซ้ำ วันนี้ผมก็เลยจะบอกสูตรว่าในการฉีดพ่นเนี่ยผมใช้สูตรเท่าไหร่ ส่วนวิธีการทำน้ำหมักมูลสัตว์หรือว่าน้ำหมักมูลสุกรเนี่ยผมทำคลิปลงเอาไว้แล้ว ลองค้นหาดูนิดหนึ่งนะครับ สูตรที่ผมใช้ในการฉีดพ่นเนี่ยผมใช้สูตรนี้ครับ ผมใช้น้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพซึ่งต้องมีคุณสมบัติในการจับใบ หรือท่านใดจะใส่สารที่ช่วยในการจับใบอย่างเดียวก็สามารถใส่ได้ ผมใส่ลงไปเนี่ยประมาณ สามซีซี หลังจากนั้นผมจะใช้น้ำหมักมูลสุกรเนี่ยหนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตร สูตรนี้จะใช้ฉีดพ่นมันสำปะหลังที่มีอายุตั้งแต่ สองถึงสาม สัปดาห์หลังจากที่เราปลูกได้เลย เราสามารถฉีดได้เดือนละครั้ง หรือท่านใดที่ขยันก็สามารถฉีดพ่นได้ทุกๆ สิบห้า วัน จนกว่ามันจะสูงจนเราฉีดพ่นไม่ได้ หรือท่านใดที่มีความพยายามจะฉีดต่อ จนกระทั่งเก็บเกี่ยวก็สามารถทำได้เลยนะครับ ยิ่งฉีดบ่อยยิ่งมีผลต่อผลผลิตท่านใดที่อยากจะลองแบ่งแปลงออกเป็นสองแปลง เพื่อทำการทดสอบกับการใช้ปุ๋ยเคมีที่เราเคยปลูกแบบผ่านๆมาก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านที่จะทดลองเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ลองดูนะครับ ผมก็ใช้สูตรนี้ยิ่งช่วงนี้ราคาปุ๋ยเคมีแพง เราควรหาวิธีการประหยัดต้นทุนจะดีกว่า เราอย่าพึ่งปุ๋ยเคมีมากเกินไป เพราะจะทำให้ต้นทุนในการปลูกของเราสูงขึ้นตามไปด้วย ลองทำกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ